ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศติดตามการนิเทศบูรณาการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาปีงบประมาณ 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดย นายอภิชาติ ดีกุดตุ้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 194 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 11 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 4 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน ครูธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คนโรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์มีการดำเนินงานตามภารกิจกลุ่มงานหลักของสถานศึกษาดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชั้นมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้แหล่งการใช้เทคโนโลยี มีการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีการดำเนินการทางการเงิน มีการดำเนินการพัสดุ มีการจัดทำรายงานงบประมาณ มีการตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ และมีการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษา 3. ด้านการบริหารงานบุคคล มีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานมีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการรักษาวินัย มีการส่งเสริมครูให้มีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณ ตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม และมีการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศมีการพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา มีระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา มีการดูแลอาคารสถานที่ มีการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีงานกิจการนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์การศึกษา และมีการควบคุมภายในอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์มีการดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสพฐ.และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 งานสำเร็จผลคนมีความสุขทุกคนปลอดภัยภายใต้ร้อยเอ็ด Two Plus Model และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ มีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยมีการจัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตย มีการส่งเสริมการอ่าน มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย และหลากหลาย มีการจัดการศึกษา เพื่อความเป็นเลิศ มีการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาผู้เรียน มีการเพิ่มโอกาสแต่สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งให้เด็กปฐมวัยได้รับการเตรียมความพร้อมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน มีการพัฒนาผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชั้น มีวิชาชีพดี มีวิชาประกอบอาชีพดี มีบุคลากรดี และมีระบบดี และส่งเสริมให้นักเรียน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ครู และผู้ปกครอง มีสุขภาวะทางร่างกายจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ และเห็นคุณค่าในตนเอง มีการส่งเสริมให้นักเรียนเห็นคุณค่า และมีเป้าหมายในการเรียนรู้ และมีการกำกับตนเอง ในการเรียนรู้ตามเป้าหมาย มีอิสระในการทำงาน เพื่อความสำเร็จของงาน และมีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน โรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการติดตาม การนิเทศบูรณาการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณ 2567 ด้วยความยินดียิ่ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ